ป้าไม่ได้คิดเอา บุญเอาผลประโยชน์อะไรหรอกลูกก็มีแรงเลี้ยงก็เลี้ยงมันไปจนกว่าเราจะหมดแรงเลี้ยงมันว่าก็พูดแบบนี้
ถ้าเกิดว่าอยากทำอาชีพเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่รักอย่างเดียวไงเราต้องมีแรงบันดาลใจเพราะว่าถ้าเกิดไม่รักเนี่ยลูกค้ามาแป๊บนึงก็รู้ละ
การเกิดความรักขึ้นอย่างแท้จริง รักแท้ที่สามารถเป็นพลังที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆได้ อาจมีองค์ประกอบเป็นจุดเริ่มต้นที่แตกต่างกัน องค์ประกอบที่จะเป็นแรงผลักดัน เรื่องราวต่างๆของป้าสำรวยและพี่โจอี้จะเป็นอย่างไร ไปชมกันครับ
ส่วนมากก็คนเลี้ยงแล้วทิ้งน่ะ ก็เวลาเล็กๆอยู่น่ารักก็ไปเลี้ยงพอมันออกลูกออกเต้าก็ปล่อยมาเป็นหมาจรจัดให้เป็นภาระสังคมเป็นหมาขี้เลื้อนก็คนหมาเลี้ยงทั้งนั้นแหละลูกหมามีเจ้าของมาก่อนหมามันก็ไม่มีจะกินมันก็ต้องไปหากิน ตามถังขยะตามอะไรเดี๋ยวนี้มันก็ตามวัดก็ไม่ค่อยจะมีให้หมากินเขาก็ไม่ค่อยคิดถึงว่าหมามันต้องรับผิดชอบอะไรมันคือมันเป็นสัตว์แบบไม่มีประโยชน์อะไรจำไปทิ้งวัดทิ้งอะไรก็ได้อะไรเงี้ยแต่ชีวิตของหมาน่ะมันก็คือมีแต่เจ้าของกับบ้านเท่านั้นที่มันคิดถึง ถ้ามันมาอยู่กับป้าเนี่ยบางตัวมัน ตรอมใจตายมันคิดถึงเจ้าของ แต่บางตัวที่มันโดนเขาเลี้ยงมาแบบ ตีมากๆโดนทารุณอะไรเงี้ยคือมันก็โอเคกับป้าก็อยู่กับป้ามันก็รักป้า แต่บางตัวที่มันอยู่บ้านมันเคยอยู่ดีมีสุขมีสนามวิ่งเล่นมีบ้านฟ้างๆให้นอนอะไรร่มเย็นดีอะไรเงี้ยตามชายคาชายโรงรถอะไรเงี้ยมันก็จะคิดถึงบ้าน มันก็ไม่ค่อยสุขเท่าไหร่หรอกลูกอยู่กับป้ามันก็เหมือนติดคุกอยู่กันแบบแออัดเครียดไอ้พวกที่ได้ออกมานี่ก็ติดใจอยากจะออกทุกวันแหละมีใครเปิดประตูก็จะแซงออกมา ได้วิ่งเล่นได้กินยอดหญ้า ก็ เบิกบานหน่อยอยู่ข้างในนั้นมีแต่กัดกันอย่างเดียวเครียด
อันแรกเลยต้องรัก เพราะถ้าเกิดว่าไม่มีความรักเนี่ย คิดดูนะหมามันต้องอยู่กับเรา10 กว่าปี เราต้องรู้ว่าไม่ว่ามันจะป่วยหรือตอนนี้มันซื้อมามันน่ารัก แต่ว่าเมื่อวันหนึ่งที่มันป่วยอะเรารักมันจริงหรือเปล่าที่จะพอที่แบบจะไปดูแลทุ่มเทกับมันอะในเรื่องของความพร้อมในเรื่องของไลฟ์สไตล์เวลาที่เราจะให้มันเงี้ยเพราะมันเป็นสิ่งมีชีวิตไงไม่ใช่ว่าเรามาเราก็จะแบบ ใส่กรงไว้ไม่มีเวลาดูแลมันไม่มีเวลาให้ความรักมันมันก็จะเกิดปัญหาแล้วก็ต้องอยากให้มีความรู้ด้วยความรู้เรื่อง basic ทั่วๆไปว่าสายพันธุ์ตัวเนี้ยไม่ต้องรู้ทุกสายพันธุ์สมมติว่าเราชอบโกลเด้นเงี้ยให้เรารู้ว่าตัวเนี้ยมีความต้องการอะไรหรือว่าเราชอบปอมเนี่ยปอมมีปัญหาโรคหัวใจหรืออะไรขึ้นมาเนี่ยจะคือหมายขอให้เรารู้สายพันธุ์ที่เราจะเลี้ยงมีคนทิ้งหมาเกลื่อนเลยเห็นปะ ก็ทุกที่นะไม่ได้พูดถึงที่เมืองไทยที่เดียวนะฮ่องกงก็เป็นอย่างแบบที่เลี้ยงไซบีเรียนกันแล้วเอาไปทิ้งเพราะมันอยู่คอนโดกันไงแล้วก็อีกอันหนึ่งคือคนไทยต้องมีเลยวินัย ต้องมีวินัยในการเลี้ยงสุนัข อย่างเช่นว่ากฎคือกฎสมมติว่าห้ามกระโจนสมมติว่าเราไม่ชอบให้สุนัขส่วนใหญ่ทุกคนจะเจอปัญหาหมากระโจนใส่เรากระโจนแล้วผลัก คนล้มบ้างอะไรบ้างเนี่ยแต่เราก็ยังปล่อยมันกระโจน โดยที่เราไม่รู้ว่าเอ้ยพอถูกกระโจนปุ๊บเราก็จะถอยมาเนี่ยเราก็ต้องมีวินัยว่า เราต้องไม่พอมันกระโจนปุ๊บเราต้องสั่งมันไม่นั่งคอยให้มันนิ่งเราต้องมีวินัยว่าห้ามกระโจนไม่ใช่ว่าวันนี้เราอนุญาตให้มันกระโจนเพราะเราใส่กางเกงยีน แต่ว่าพรุ่งนี้เราแต่งตัวจะไปงาน เฮ้ยวันนี้ห้ามกระโจน เราแต่งตัวสวย หมามันไม่รู้คือวินัยหมายความว่าแบบนี้ก็ต้องเป็นแบบนี้ทุกวันเหมือนกันโอเคบ้านที่ไม่ซีเรียสเราคิดว่ามันไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่หมามันกระโจนแล้วทำให้คนเกิดปัญหาอย่างเช่น คนแก่หกล้มหัวฟาดพื้น ห้ามโกรธหมา ถ้าเขารับได้ก็โอเค จริงไหมแต่คนส่วนใหญ่มักจะโกรธหมาเอาเงี้ยปัญหาแบบลาบราดอร์กัดเด็กเงี้ย ลาบราดอร์กัดเด็กมันเป็นไปได้ยังไงแสดงว่าต้องมีวิธีการเลี้ยงดูอะไรที่ผิด แต่พอกัดเด็กขึ้นมาหมาตัวนั้นถูกฆ่าทิ้ง
มาว่ายน้ำออกกำลังกายให้เขาออกกำลังกายหมาพันธุ์ไซบีเรียนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นหมาที่แบบมันต้องใช้แรงเยอะ ต้องพามันวิ่งพามันมาว่ายน้ำให้มันทำกิจกรรมบ่อยๆ ไม่งั้นมันจะฮีท มันจะคึกมากเลยเวลาอยู่ที่บ้านนะ กระโดดโซฟาหมดอะกัดโซฟาก็เลยให้มันออกกำลังกายมาว่ายน้ำมั่งก็เป็นเพราะชอบหมาชอบแมว ลูกก็ชอบ ผูกพันมาแต่เด็กอะผมอะเด็กๆเลยมีหมามีแมวที่บ้านตลอดคือเมื่อเราเลี้ยงแล้วควรจะให้ ดูแลเขาให้เต็มที่อะ มันก็ครอบครัวนึงเลยอะเป็นคนในครอบครัว
ค่ะก็ให้อาหารเม็ดส่วนใหญ่ แล้วกินข้าวบางทีก็ได้หุงข้าวบ้างผสมอาหารเม็ดเขาจะชอบมาก ถ้าให้อาหารเม็ดอย่างเดียวนี้บางตัวเขาไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่ ยิ่งหมาวัดนี่คนเอาหมาวัดมาปล่อยนี่ แกงเผ็ดเผ็ดเค็มเค็มอะไรมันก็ชอบแต่ว่าเอาอาหารเม็ดมันไม่ค่อยกิน สำคัญมากเลยลูกเพราะว่ามันกินมากวันวันหนึ่ง วันหนึ่งรายจ่ายตั้ง10,000 กว่าบาท แล้วถ้าวันไหนไม่มีคนโอนตังให้เลย3 วัน 4 วัน ก็มีเท่าเดิม200อยู่อย่างนั้นอ่ะป้าก็ ต้องไปเชื่ออาหาร เชื่อข้าวสารเขามาแล้วก็ติดหนี้เขาเยอะแยะถ้าไม่มีตังเก่าไปให้เขาก็จะเชื่อใหม่อีกไม่ได้ บางทีก็โทรไปหาคุณเรนูที่บ้านสงเคราะห์สัตว์พิการ แกก็บอกว่าป้าตอนนี้ ไม่ค่อยมีใครให้อาหารเลยเดี๋ยวถ้ามีหนูจะบอกป้านะที่อยู่ก็เนี่ยก็ต้องมีถ้ามันมาใหม่นี่ก็ต้องมีคอกนะมีบ้านที่กั้นคอกไว้อะให้มันอยู่กันมันหนีกันมันโดนลุมกัดอะไรเงี้ยจนฝ่าจะทำวัคซีนเสร็จทำหมันเรียบร้อยอะไรบางทีก็ปล่อยมันที่เราอยากจะทำคือจะปลูกโรงให้หมาสักโรงหนึ่งก็ มันก็ไม่สามารถจะเอาหินดานก้อนใหญ่ๆออกได้จานแล้วก็มันก็มีพื้นที่เรียบๆเนี่ยน้อยที่จะให้มันอยู่แต่ว่าเป็นป่าเป็นหินน่ะเยอะเมื่อเช้าก็ต้องไปเอาแก๊ส2 ถังแก๊สหมดน้ำยาล้างจานผงซักฟอกซักผ้าที่ปูให้มันนอนพวกหมาป่วยหมาเล็กนี่ก็ต้องเอาซักทุกวัน ยกออกจากกรงมาก็โยนใส่กระมังใหญ่แล้วก็เดี๋ยวก็ไปซักเรื่องเจ็บป่วยก็เยอะลูกค่าใช้จ่ายไปซื้อยาทีบางทีก็เป็นหมื่นยาด็อกซี่ก็ไปกินพวกพยาธิเม็ดเลือดก็ต้องซื้อมาหลายๆกระปุกเพราะว่าหมาเป็นพยาธิเม็ดเลือดเยอะหมัดมันเป็นเห็บหมัดมันเป็นคนนำเชื้อโรคจากตัวที่เป็นไปไว้ตัวที่ไม่เป็นอะไรเงี้ยบางทีมีคนเอามาให้นี่นะเขาถามว่าป้าเลี้ยงหมาได้กี่วันคะเนี่ยหนูซื้อมาเนี่ยเขาซื้อมา5 กระถุงอย่างเงี้ย ป้าก็พูดไม่ออกกลัวเขาจะน้อยใจว่ากินวันเดียวไม่พอ
น่าจะครั้งนานแล้วนะตั้งแต่ตอนเรียนรู้จักเห็นป้าเขาแล้วก็ไปสืบหาเบอร์โทรป้าเขา อย่างบางอย่างคือคนเราสะดวกทำบุญคือถ้าไม่ได้มาเองอ่ะเขาก็จะสะดวกเป็นสิ่งของใช่ไหมแล้วก็ไปรวบรวมเพื่อนบ้านเธอมีหนังสือพิมพ์ไหมมีก็ฉันขอมียากันยุงไหมอะไรเงี้ยเราก็ขอมาเป็นขวดเป็นอะไรเงี้ยเขาก็ร่วมมาเรียอะไรมาคน50 บาท100เงี้ยเราก็มาซื้ออาหารได้กระสอบหนึ่งอะไรเงี้ยก็มาให้ป้าแต่พอมาจริงๆแล้วอ่ะไอ้ที่เรามาเราคิดว่ามันเยอะนะคือมันไม่พอคือจริงๆอ่ะก็คือซื้อข้าวมาให้ก็คือป้าเขารู้ตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วว่าข้าวเขาหุงข้าวให้คือ เยอะหมาแมวเยอะทั้งหมาทั้งแมว
ก็รู้สึกว่าถ้ามาก็อยากจะมาอีกอ่ะอยากจะแบบเอาของมาบริจาคอีกอะไรอย่างเงี้ยสงสาร <laughs> สงสารมากกว่ามันเยอะคือเราไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้
เยอะ
ป้าไม่ได้คิดเอา บุญเอาผลประโยชน์อะไรหรอกลูกก็มีแรงเลี้ยงก็เลี้ยงมันไปจนกว่าเราจะหมดแรงเลี้ยงมันว่าก็พูดแบบนี้
เชือกสองขาอะไรเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาเยอะนะหมาสองขาจะไปคลี่อะไรเนี่ยกระโดดล่องหัว
ถ้าเกิดว่าอยากทำอาชีพเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่รักอย่างเดียวไงเราต้องมีแรงบันดาลใจ ว่าเราชอบอาชีพนี้จริงๆเพราะว่าอาชีพเนี้ยโอเคอาจจะคนอื่นอาจจะมองว่าเฮ้ยมันง่ายแต่จริงๆมันไม่ได้ง่ายนะเพราะว่ามันต้องมีความอดทนเพราะว่าถ้าเกิดไม่รักเนี่ยลูกค้ามาแป๊บนึงก็รู้ละแม้กระทั่งพนักงานเองอ่ะง่ายๆไม่ต้องเรานะพนักงานที่ทำงานกับเราอ่ะถ้าเขาไม่รักหมาเนี่ยลูกค้ามาครั้งสองครั้งรู้ละ เพราะว่าหมามันไม่โกหก สมมติหมามาถึงปุ๊บหมาไม่ให้จับหมามันเดินหนีหรืออะไรเงี้ย คนรู้ทันทีเลยว่าต้องเวลาเขาไม่อยู่รับตาปุ๊บทำอะไรหมาเขานี่หมาตัวนี้เนี่ยเขามาทิ้งแต่เช้าน้องก็เห็น ลูกค้าเขาไปที่อื่นเดี๋ยวเขากลับมารับเพราะเขาไว้ใจเราอย่างเมื่อก่อนครูฝึกที่นี่ตอนแรกเขาฝึกหมาไม่เป็นเลยนะ แล้วก็ จากเด็กเก็บอึธรรมดาให้อาหารหมาทั่วไปพนักงานทั่วไปนี่แหละแต่ว่าเราเห็นว่าเขามีปล่อยหมาออกมาเล่นในเวลาไม่ได้ทำงาน แล้วก็หมาติดเขา เพราะหมามันไม่โกหกไงพอเราเห็นว่าไอ้คนนี้รักหมาเราก็เริ่มสอนในด้านอารมณ์ความนิ่งลักษณะการเดินอะไรต่างๆก็จะเริ่มถ่ายทอดเริ่มสอนแต่ถ้าคนไม่รักหมาดูง่ายมากเลยก็คือมันถ้าหมาถูกทิ้งเลยนะพวกหมาจรจัดเนี่ยมันก็จะมีปัญหาในเรื่องที่บอกคือ สร้างความเดือดร้อนหรือว่าคนเนี่ยเลี้ยงแล้วเบื่อคนไทยก็มีเหมือนกันประเภทที่แบบซื้อมาเห่อพอไม่อยากเลี้ยงแล้วเบื่อทิ้งหรือว่าสร้างความเดือดร้อนให้คนในบ้านสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นเอาไปทิ้งหรือหมาตัวนี้ใช้งานแล้วขาหัก เอาไปทิ้งแล้วก็อันสุดท้ายคือ ปัญหาเรื่องการทำหมันในประเทศไทยควรจะสนับสนุนเรื่องการทำหมันก็คืออย่างเช่นว่าสุนัขที่เราไม่ได้เราซื้อมาเลี้ยงเล่นๆเนี่ยเราไม่ได้ต้องการให้มันผสมอยู่แล้วเนี่ยคือซื้อมาไม่ได้คิดจะผสมเลยนะทำหมันไปเลย
ป้าก็เห็นมีหลายที่ตั้งกันบอกไอ้ตู้รับบริจาคนี่อย่างกับตู้ปลาเลยลูกเป็นแถว เยอะแยะมีหลายป้าหลายลุงมากที่เขาไม่เคยไปออกงานก็มีลูกเยอะแยะ เขาก็คงเป็นคนรักสัตว์พอสมควรไปแตกต่างกับป้าเท่าไหร่แล้ว ป้านี้ก็ตื่นขึ้นมาก็เอาแต่เฉพาะหมาป่วยกับลูกหมากับซักผ้าให้หมานี่ป้าก็แย่แล้ววันๆนะเหนื่อย งานมันเยอะ เขาก็มาทำงานนี่แหละลูกมาทำงานแต่คือก็เขาก็ดีหน่อยที่เขารักหมารักแมวคือป้าก็ดีใจที่ได้คนแบบนี้มาอยู่ด้วยเพราะบางคนนะถึงจะให้เงินเดือนเขาเยอะๆเขาก็ไม่เอา มันหนวกหูมันรำคาญ บางทีจะไปหยิบอะไรเจอมากัดกันไปจัดการกับมันก่อนก็ลืมเรื่องที่จะไปทำอีก วันๆยังวุ่นมากลูกเหนื่อยมาก คนจะมีใจรักมันนี่เขาก็ทำได้อยู่แล้วเขาหนักแน่นอยู่แล้ว
ค่ะก็ถ้าหมาถูกทิ้งที่นี่จะมีตัวหนึ่งอะค่ะชื่อไข่ตุ๋นเป็นพิทบูนะคะก็คือเคยมีข่าวเมื่อปีกว่าๆแล้วอะค่ะที่เขากัดคุณยายตายอะค่ะอายุ70 71ทีนี้พอหลังจากที่เขาถูกหมาตัวนี้กัดคุณยายตายเนี่ยมันก็ต้องไปอยู่ที่กรมปศุสัตว์ แล้วเราก็ไปช่วยเขาออกมาเพราะว่าเขาก็ถูกลงโทษแหละว่าจะต้องตายได้พอไปถึงเนี่ยเราไม่เคยเลี้ยงพิทบูเลยเราก็คิดว่าเอ้ยเราอาจจะไม่ได้เก่งขนาดที่แบบไปช่วยหมาที่กัดคนตายได้อะไรเงี้ยแต่พอไปถึงปุ๊บมันก็เห่าใส่เรามันกับดุๆอ่ะมันไม่ไว้ใจคน เราก็ตะโกนไปไม่ มันก็หยุด มันก็มองหน้าเราแล้วเราก็ปิ๊งมัน อย่างคนเรามันไม่ได้ปิ๊งหมาทุกตัวนะแล้วฝึกจนตอนนี้มันก็มั่นคงขึ้นเยอะล่าสุดออกไปหาหมอก็ไม่ข่มขู่ใครเลยอะค่ะคือดีขึ้นเยอะมันอยู่ที่การเลี้ยงดูหนึ่งเลยนะขอเอาหนึ่งคือการออกกำลังกายก่อนคือถ้าจะเลี้ยงสุนัขเนี่ยต้องมีเวลาพาออกกำลังกาย สองก็คือต้องมีระเบียบวินัยกฎเกณฑ์ภายในบ้านที่ทุกคนทำเหมือนกันสมมติเราตั้งกฎนี้มา1 2 3 4จัดตารางให้สุนัขไปอย่าให้สุนัขเป็นสุนัขว่างงาน จะไม่เกิดปัญหา คือไม่ใช่ว่าปล่อยมันอิสระทั้งวัน หมาที่ดุก็จะหวงอาณาเขตถูกไหมหมาที่ไม่ดุอย่างปอมเนี่ยก็จะเห่าปากเปราะเพราะมีคนเดินผ่านตลอดเวลามันก็อารมณ์มันเป็นการสร้างอารมณ์ให้มันไม่นิ่ง แต่ถ้าเกิดว่าเราอ่ะมีการปล่อยเป็นเวลาให้มันรู้ว่าตอนนี้เป็นเวลาที่ปล่อยตอนนี้เป็นเวลาให้อาหารตอนนี้เป็นเวลาออกกำลังกายตอนนี้เป็นเวลาเข้านอนพอมันมีตารางปุ๊บมันเหมือนเรารู้ไงเราตื่นมาเราต้องทำงานต้องอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ฟุ้งซ่าน พอมันไม่ได้เป็นหมาว่างงานปุ๊บมันก็จะมั่นคง3ก็คือความรักให้สุดท้ายแล้วให้อย่างถูกวิธีค่ะคือ3ข้อ
ความรักที่เกิดจากความสงสารนั้น อาจจะต้องมีองค์ประกอบที่แตกต่างจากความรักประเภทอื่น แต่นั่นก็ไม่ใช่ประเด็นที่สำคัญที่สุดสำหรับเจ้าบ๊อกบ๊อกสี่ขาสำคัญที่สุดคือหัวใจตั้งหากหัวใจที่จะสร้างความรัก ความผูกพันให้เกิดขึ้น ระหว่างคนและสุนัขให้กลายเป็นมิตรแท้เคียงข้างกันและกัน